ถึงแม้ในการรักษาแบบผู้ป่วยนอกร่วมกับการแยกกักตนเองที่บ้าน OP with self isolation และ Home Isolation ผู้ป่วยจะได้รับการพักรักษาตัวที่บ้านดูแลตัวเองนะคะ ทั้งสองระบบเหมือนกันแต่มีข้อแตกต่างกันดังนี้ การติดตามผู้ป่วยที่เป็น OPD หรือคนไข้ OP with self isolation เนี่ยเราจะมีการโทรติดตามผู้ป่วยครั้งเดียวที่ 48 ชั่วโมง ส่วนคนไข้ Home Isolation เนี่ยจะมีการติดตามอาการทุกวัน แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ คนไข้ที่เป็น Home Isolation จะได้อุปกรณ์คือเทอร์โมมิเตอร์หรือประหลอดวัดไข้ แล้วก็ที่วัดออกซิเจนติดปลายนิ้วนะคะ ส่วนคนไข้ OPD เนี่ยจะไม่ได้รับอุปกรณ์ดังกล่าว เรื่องของอาหารคนไข้ Home Isolation เนี่ยจะได้รับอาหาร 3 มื้อนะคะ ส่วนคนไข้ OPD จะไม่มีอาหารให้ ในเรื่องของกิจกรรมการรักษาทั้งสองกลุ่ม มีการกิจกรรมการรักษาในการดูแลเหมือนกัน คือต้องแยกกักตัวที่ 10 วันนะคะ นับจากวันที่เริ่มมีอาการหรือวันที่ตรวจพบเชื้อ ในการจ่ายยาเนี่ยเราจะจ่ายยาให้ตามอาการ เช่นยาลดไข้ยาแก้ไอ ส่วนผู้ป่วยที่ไม่มีอาการไม่จำเป็นต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียนะคะ ส่วนมากเนี่ยคนไข้จะมีอาการน้อยและรักษาตัวหายได้เอง แต่อาจจะได้ยาประเภทยาฟ้าทลายโจรทึ่งกับดุลพินิจของแพทย์ ในเรื่องของคนไข้ที่มีอาการแย่ลงเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของระบบส่งต่อนะคะ ถ้ามีอาการมากขึ้นติดต่อมา เราก็จะได้รับการดูแลในเรื่องของการส่งต่ออย่างทันท่วงทีสำหรับปัจจุบันเนี่ยคลินิกของ OP with Self Isolation เนี่ยเราเริ่มเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 7 มีนานะคะ ปัจจุบันเนี่ยมียอดที่เข้าอยู่ในระบบที่ 272 ราย ณ ปัจจุบันที่เราติดตามเคส หรือว่าโทรติดต่อกลับไปได้แล้วเนี่ยอยู่ที่ 110 ราย ในปัจจุบันนี้มีคนไข้อยู่ 2 รายที่ต้องกลับไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว